ต่อ เฮ้ย รอดไม่ไหวฟังไม่ไหวเจอดอกนี้เข้าไปคือจุกเลยเจอสาว40,000กว่าเนี่ยคำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะพาเพื่อนๆไปมันส์กันหยดติ๋งกับเกมสนุกๆมากมายให้เลือก ลองเล่นกันดูอย่างลองกันแล้วมาลองอีกอย่างไม่ลองมาลองกันดูจ้า สวัสดีสาวๆหนุ่มๆทุกคนกันด้วยเนี่ยจ้าวันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาเจอมาจากกันที่เกมใหม่ในค่าย PG กันจ้ะแม่ Fruity Candy นั่นเองนะคะโอ้โหอยากจะบอกว่าเกมน่ารักฝุดๆไปเลยน่ารักไม่พอเราต้องมาลุ้นไปพร้อมๆกันด้วยนะคะว่าจะปังได้ขนาดไหนเนาะสาวโอเค งานนี้จวดไปจวดไปงบในวันนี้เนี่ยพกกันมาแบบเบาๆกรุบๆเนาะหลักร้อยเท่านั้นเองนะคะแล้วก็จะเริ่มต้นที่ bet แบบว่าสัก10 บาท10 บาทเท่านั้นเองนะคะหมุนจวดไปยาวไป10 รอบ 20 รอบได้ตังค์ได้กำไรเพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็จะพาเพื่อนๆเพิ่ม bet ขึ้นไปอีกส่วนถ้าหากว่าตังค์ของเราลดลงก็จะลด bet ตามลงไปด้วยจ้าแต่ว่างานนี้น่าจะได้แบบ เพิ่ม bet เรื่อยๆจ้ะเพราะว่าได้กำไรเพิ่มขึ้นนั่นเองนะจ๊ะโอเค จวดไปแม่จวดไปจุดนี้ ยังไงสาวขอแบบเน้นๆเน้นๆเลยแม่จวดมาโอ้ยจุกตึงถึงใจ scatter ของเราเข้าไม่เข้าอะไรยังไงจวดมา ลุ้นนานและไม่มาสักทีโอเคดอกนี้คือสวยไหลอีกไหมจวดอีกไหมจุดนี้ยังไง เรือจะได้อยู่ 3,000 กว่าบาทนะคะเราก็ไปกันต่อเลยครับท่านจวดไปโยยารอบนี้สวย ไหลไหม มันต้องอย่างนี้ไปอีกจ้ะแม่ขอแบบเน้นๆมาโอ้โห มันเลิศเหลือเกินนะจ๊ะโอเค รอบนี้ได้อีก ไหลไม่ไหลจวดไม่จวดอะไรยังไงมาจ้ะลุ้นกัน โอ้รอบนี้ได้จ้ะแม่ free spin เข้าเลย ลุ้นนานแล้วเหงือกแห้งแล้วเนี่ยเอ้ยไม่เข้าอยู่ดีนะคะไม่เป็นไรเราก็ไปกันต่อเรื่อยๆไปกันต่อยาวๆเลยนะจ๊ะสาวเกมใหม่ในค่าย PG ขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะการที่เราจะลองของในนั้นเราต้องเล่นกันยาวๆเนาะไม่จบเกมไม่ง่ายนะจ๊ะแม่จวดไปจวดไปยาวๆเลยสาว ยังไงจุดนี้โอเค ขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าในวันนี้ก็คือพาเพื่อนๆมาเจอมาจากการมาเล่นกับเว็บตรงไม่ผ่านเอเจนต์นะจ๊ะก็เลยแบบจวดจึ้งถึงใจขนาดนี้และอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้จะรองรับ True Money Wallet ไปด้วยถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่มีธนาคารสามารถฝากถอนผ่าน True Money Wallet ได้เลยจ้าโอเครอบนี้คือสวย ไหลไปอีกจ้ะแม่ จวดแบบเน้นๆไปเลยจุดนี้ยังไงอุ้ยนึกว่าจะแบบได้เพิ่มเติมแต่ว่ารอบนี้คือแบบปังมากแม่ไปกันต่อเลยกันเลยกันนะจ๊ะจวดแม่จวดจวดเรื่อยๆจวดยาวๆขอแบบเน้นๆเลย สวย โอ้ยเกือบไหลเพิ่มเติมแล้ว สำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะลองเล่นก็ตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะสาว มีสูตรดีสูตรเด็ดเทคนิควิธีการเล่นอะไรต่างๆนานาก็คือใส่ไปได้เลยจ้ะไม่ต้องยั้งเล่นยังไงก็ได้ให้มันได้กำไรก็เป็นพอแล้ว แล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะแนะนำสูตรเด็ดเทคนิควิธีการเล่นอะไรต่างๆนานาให้เราลองเล่นตามคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราลองเล่นตามดูถ้าหากว่าได้ผลจริงก็จะเอามาเล่นบ่อยๆกันเลยกันเนาะสาวรอบนี้จุกจึ้งถึงใจหลักหมื่นก็มาเอาสิจ้าโอ้โห ยังไงยังไงดอกนี้ ปังไม่ไหวเลิศไม่ไหวไหลจวดอีกไหม เน้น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 รอบนี้ดอกนี้ได้อีกแล้วจ้ะแม่จวดเรื่อยๆยาวๆเลยก็แล้วกันเนาะ โอเคสวย ไปกันต่อเลย free spin ของเรายังไง หุยเสียดายอ่ะแบบนึกว่าจะเข้าอ่ะเนาะแต่ไม่เข้าก็ไม่เป็นไรยังไงก็คือได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเนี่ยจ้ะเราก็ไปกันต่อเรื่อยๆยาวๆเลยจ้ะสาว โอเคได้อยู่ อะไรที่แบบว่าทำกำไรได้ก็คือสวยก็คือจุกก็คือจึ้งทั้งหมดพอใจทั้งหมดเลยจ้ะแม่จวดไปจวดไปจุดนี้ขอแบบเน้นๆคูณ5มาพอยหลักหมื่นก็มาเอาสิจ้าหลักหมื่นมาแล้ว free spin จะมาให้ไหม ยังไงแม่จุดนี้ โอ้โหนางลุ้นตัวโก่งก็ยังไม่เข้านะจ๊ะแต่ว่าก็ยังได้ลุ้นกันต่อไปอะไรกันครับเนี่ย ยังไงเนี่ย โอ้ยรอบนี้ได้อยู่สาว ไหลยาวๆอีกไหมเอ่ย ขอแบบเน้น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  โอเค รอบนี้ดอกนี้ 19,000จ้ะโอ้ มันเลิศอะแกคือแบบมันได้เรื่อยๆเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆเนาะที่แบบว่าพกงบมาน้อยนิดกระจิตริดน่ารักนะคะจะพกมา10 20 30 40อะไรแบบนี้ก็อยากจะบอกว่าเล่นได้สบายๆเลยนะคะเพราะว่า bet ในการเล่นขั้นต่ำแค่บาทเดียวเท่านั้นเองและคือรอบนี้ไหลเข้า scatter ไปเฉยเลยก็ลุ้นกันยาวๆเลยสิครับท่านยังไงยังไง จะได้อีกไหม โอเค รอบนี้คือสวย ไหลต่อไปสาวยาวๆเลยเฮ้ย ตัวหมุนฟรีคือดีอ่ะคือเกมเนี้ยดีตรงแบบเข้า scatter เลยนะคะเพราะเมื่อไหร่ที่เราได้ free spin เพิ่มอีกสักตัวหนึ่งนี่แบบ ได้ตัวหมุนฟรีเพิ่ม2แถมตัวคูณยังพุ่งพรวดแบบนี้เลิศมากแม่อ่ะจวดไปจวดไปตัวฟรีแบบเยอะมาก โอเค สวย ไหลต่อไปเลยสาวตัวมันฟรีเหลือเยอะซะเหลือเกิน ใครที่ไม่อยากพลาดก็ห้ามพลาดเลยนะคะ ตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะและสำหรับเพื่อนๆที่พอใจกับกำไรที่ได้มาแบบโอ้โห 40,000 กว่าแบบนี้ จบเกมถอนตังค์ได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเล่นต่อแบบเราก็ได้นะคะ แต่เรามันคนโก้คนเก๋อยากเล่นนานๆนะมันเป็นเกมใหม่อ่ะต้องลองของยาวๆนะคะ ก็เลยไปกันยาวนิดหนึ่งเนาะ และคือตอนนี้ตัวมันฟรีเหลืออีกแค่ 2-3 รอบเท่านั้นเองจ้า โอเค อันนี้สวย เอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ ไหลต่อไปจ้ะแม่ ไหลเลยไหลเลย ยังไง ก็ยังได้ตัวหมุนฟรีเพิ่มไปเรื่อยๆเนาะ งานนี้ยาวเพราะว่าเข้า scatter ทีแบบโอ้โห ปังอ่ะ เพราะว่าไหลยาวตัวหมุนฟรีมาได้เรื่อยๆนะจ๊ะ โอเค จุดนี้สวย ยังไงต่อ ยังไงต่อ เฮ้ย รอดไม่ไหวปังไม่ไหวเจอดอกนี้เข้าไปคือจุกเลยเจอสาว40,000 กว่าเน้นๆเลิศกว่านี้ปังกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ อีกนิดหนึ่งจะถึงหลักแสนละเอาให้ถึงไปเลยแม่ จวดจวดให้ถึงจวดให้ถึงโอ้โห ได้อีก20,000เฮ้ย ยิ้มกลุ้มกลิ่มเลยจ้ะแม่ดอกนี้จุกๆอีก20,000นะคะ รวมๆนี้คือแตกแสนไปแล้วนะคะ ตัวเป็นฟรีรอบสุดท้ายได้อะไรไหมโอเค หมดเรียบร้อยแล้วนะคะหุยดีมากแก กำไรปังไม่ไหวเลิศไม่ไหวแป๊บเดียวกำไรพุ่งหลักแสนนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่อยากจะพลาดก็ตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ ส่วนเราก็ไม่จำเป็นต้องเล่นต่อแล้วจ้า ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเขากันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย